สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะมาทำน้ำกระชายปั่นนะคะ นี่ค่ะ กระชาย1 กิโล มะนาวนะคะ อันนี้มะนาวของบ้านไร่วังพยอมเองนะคะ ถ้าเป็นผลใหญ่ๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ใช้ประมาณ10 ลูกนะคะ เนื้อดีๆ น้ำดีๆนะคะ ใช้ทั้งผิวเลยนะคะ หรือบางคนอาจจะไม่ใช้ทั้งผิวก็ได้นะคะสำหรับมะนาว แต่สำหรับบ้านไร่วังพยอมเองจะใช้ทั้งผิว เพราะว่าผิวของเขานี้จะมีน้ำมัน อาจจะมีรสขมเล็กน้อย แต่จะทำให้ระบบขับถ่ายของเราดีขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้น้ำ นะคะ ใช้น้ำแบบนี้นะคะ เป็นน้ำขวด หรือว่าน้ำ โพลาริสอะไรก็ได้นะคะ แต่ จะใช้อันนี้แค่600 มิลลิลิตรนะคะ เราจะใช้น้ำเปล่าประมาณ12 ลิตรนะคะ ในการใช้กับ กระชาย1 กิโลกรัมกับมะนาว10 ผลนะคะ ผลใหญ่ๆนะคะ หรือถ้าใครจะชอบเปรี้ยวจะใส่มากเกินกว่านั้น อันนี้ก็ไม่มีใคร ห้ามนะคะทำได้ตามใจชอบนะคะ น้ำกระชาย มีคุณสมบัติที่บ้านไร่วังพยอมได้ทำกินอยู่ประจำนะคะ ในระยะเวลา4 ปีที่ผ่านมานี้ กินเพื่อ แก้อาการปวดหลัง ปวดหัวเข่า ปวดข้อ ไหล่ ข้อศอก ข้อขา ข้อเท้าแบบนี้นะคะ ก็เลยลองทำกินดู เพราะว่ามีคุณยายโบราณนะคะทำอยู่และกิน เขาดีขึ้นเขาก็ลองให้บ้านไร่วังพยอมกิน ก็รู้สึกว่าดีก็เลยทำกินประจำแล้วก็ใช้ผสมกับน้ำผึ้งนะคะ1 แก้ว กับน้ำผึ้ง2 ช้อนชา หรือว่า3 ช้อนชาก็ตามแต่ชอบได้นะคะ แต่ขอให้เป็นน้ำผึ้งแท้นะคะ อย่าเป็นน้ำผึ้งที่ เขาทำเลียนแบบว่าเป็นน้ำผึ้งแต่ไม่ใช่น้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นกระชายแล้วก็มาปั่นใส่โถปั่นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็หั่นกระชายเสร็จแล้วนะคะ มะนาวก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ มะนาวบ้านไร่วังพยอมใส่ไป12 ลูกนะคะ พอลูกเล็กลูกใหญ่บ้างนะคะ ส่วนกระชาย1 กิโลนะคะ น้ำก็12 ลิตรนะคะ เดี๋ยวเรามาปั่นกันนะคะ เราก็จะเอากระชายใส่ลงไปนะคะ ใส่มะนาว ใส่น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าขวด 600 มิลลิลิตรนะคะ แล้วเราก็จะปั่นกันนะคะ เมื่อเราปั่นเสร็จแล้วเราก็จะมากรองใส่ผ้าขาวบางนะคะ เราจะกรองแล้วก็ใส่ผ้าขาวบางแบบนี้นะคะ จะใส่กระมังใส่หม้อหรือใส่ กระติกอะไรก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็ปั่นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา คั้นนะคะ โดยการใช้ผ้าขาวบาง คั้นเอาเขา เอาใช้แต่น้ำนะคะ ส่วนกากของเขานี้ เราสามารถที่เราจะเอาไป ใส่ในพืชผักของเราได้นะคะกันป้องกันแมลงได้นะคะ เพราะว่ากลิ่นของกระชายนี้ยังอยู่นะคะ เราก็จะหมุนแบบนี้นะคะ น้ำกระชายนี้ใช่ว่าแต่จะเป็น แก้ ปวด ข้อตามข้อได้นะคะ มีผลวิจัยมาในตอนนี้นะคะ สามารถที่จะต่อต้าน เชื้อไวรัส ที่กำลังฮิตกันอยู่ในปัจจุบันนี้ได้นะคะ อันนี้ที่บ้านไร่วังพยอมทำอยู่นี้นะคะ ก็คือลูกสาวได้โทรสั่งมานะคะ ว่าให้ทำไปให้หน่อย ก็เพื่อการต้าน เชื้อไวรัสโควิดนะคะ สมุนไพรไทยไม่แพ้สิ่งที่ใดในโลกนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ รับประทานง่ายกลิ่นหอม ผสมกับมะนาว แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ จะทำให้ ได้ผลดี เราก็จะมาตักแบบนี้นะคะ แล้วก็เทใส่กรวยแบบนี้นะคะโอ้ยไม่เห็น เดี๋ยวนะคะ เราก็จะเทใส่กรวยแบบนี้นะคะ เพื่อกรอกลงขวดนะคะ น้ำกระชายนี้จะอยู่ได้เป็นเดือนนะคะ แต่ต้องแช่เย็นนะคะ จะไม่มีบูดไม่มีเน่าไม่มีเสียนะคะ แล้วก็จะกรอกให้เต็มขวดแบบนี้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เวลาเราจะรับประทานนะคะ หรือเราจะดื่มนะคะ ก็ ใส่น้ำผึ้ง1ช้อนชา 2ช้อนชา แบบนี้นะคะ แล้วเราก็คนนะคะ แล้วเราก็จะคนนะคะ คนแบบนี้นะคะ คนให้น้ำผึ้งกับน้ำ กระชาย ผสมกันดีแล้วเราก็ดื่มได้นะคะ สมุนไพรทุกๆขนาดทุกๆชนิดนะคะ ที่เราจะรับประทานให้ถูกต้องถูกวิธีนะคะ ก็คือการ ดื่มก่อน อาหารนะคะ อาหารเช้าหรืออาหารเย็นนะคะ ส่วนสำหรับน้ำกระชายนี้ กินก่อนอาหารนะคะ ในตอนเช้า และตอนเย็นถ้ามีเยอะนะคะ กินทั้งเช้าทั้งเย็น ก็จะทำให้ร่างกายของเรานี้ชุ่มชื่น กระฉับกระเฉง แข็งแรงขึ้น สามารถที่จะต่อต้านเชื้อโรค นานาชนิดได้อีกขนาดหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพและดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ